สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pudding Cat Channel นะคะ วันนี้แคทจะมารีวิวตัวละครจาก One Punch Man ก็คือเจนอสนั่นเอง โดยคลิปนี้จะรีวิวอย่างละเอียดขึ้น มีทั้งข้อดีข้อเสียในส่วนของการเล่นเจนอสใน PVP และ PVE นะคะ รวมถึงชี้แจงว่าเหมาะกับตัวไหนอะไรยังไงนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลขั้นต้นเกี่ยวกับสกิลของทุกตัว ในตัวละคร One Punch Man สามารถดูแบบสรุปได้ในคลิปที่แคทแปะไว้ใน description หรือว่าข้างบนขวามือนะครับ ตัว i นี่แหละ จิ้มเข้าไปได้เลย แล้วก่อนเริ่มยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ พร้อมกันแล้วก็มาดูกันได้เลยจ้า มาวันนี้สำหรับใครที่อยากเติมเกมแคทมีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับ ร้าน Elastic Shop ครับ แอดมินใจดีมาก ราคาพิเศษ ราคาดี ทักดึกก็ยังตอบนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลย ลิงก์ใน description นะครับ ใครที่บอกว่ามาจาก Pudding Cat ก็มีราคาพิเศษด้วยนะคะ เติมเยอะเขาก็ลดอีกนะ อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ rate ก็จะประมาณนี้เลยจ้า วันนี้แคทเอาโค้ดมาฝากนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเติมโค้ดสตรีมเมอร์นะแคทก็เอาโค้ดมาฝาก Pudding Cat ค่ะ ก็สามารถกดลิงก์ใน description หรือว่าสแกนเนี่ยเพื่อเข้าไปเติมโค้ดได้เลย จะได้ของทั้งหมดตามที่ขึ้นในหน้าจอเลยนะคะ ปังสุดๆตัวละครเจนอสที่แคทนำมารีวิวนะคะ ก็แคทปั้นมาเป็น Awake 14 นะ stat ก็ประมาณนี้เลย CP ประมาณนี้นะที่เห็นเลย โดยแคทจะขอเริ่มจากแนะนำสกิลต่างๆของเจนอสอย่างละเอียดมากขึ้นนะคะ แล้วก็โดยความแรงของสกิลต่างๆแคทจะพูดถึงในเคสเลเวลเต็มนะ แล้วก็นำมาเชื่อมกับด้าน PVP และ PVE จะดียังไงสำหรับสกิลที่ 1 สกิล Machine Gun Blow นะคะ ก็สกิลนี้เป็นสกิลที่ใช้ 4 mana จะเป็นการปล่อยหมัดรัวๆไปยังพื้นที่ด้านหน้า 8 ครั้ง โดยครั้งที่ 8 เนี่ย จะทำให้ศัตรูมีโอกาสติดสถานะล้มลงอีกด้วยสำหรับเอฟเฟกต์อื่นๆของเจนอสนะคะ ทุกครั้งที่โจมตีศัตรูก็จะมีโอกาสติดสกิล debuff ได้รับ crit damage เพิ่มขึ้นอีกค่ะศัตรูก็จะโดนเราตีแรงขึ้นเมื่อติด cri นะ และยิ่งเป้าหมายศัตรูน้อย damage ก็จะยิ่งแรงด้วยนะคะ และถ้าศัตรูล้มลงจากสกิลนี้ในฮิตที่ 8 เจนอสก็จะไล่สกิล 2 โดยอัตโนมัติเลย โดยไม่เสีย cooldown หรือ mana อะไรเลยค่ะ สกิลที่ 2 Incineration Cannon นะคะ จะเป็นการปล่อยไฟไปยังพื้นที่ด้านหน้าจำนวน 3 ครั้ง ทุกครั้งที่ใช้สกิลนี้จะทำให้เจนอสได้รับเกราะจำนวน 29.5% ของ Max HP ของเจนอสนะ ทุกการโจมตีของเจนอสจะมีเอฟเฟกต์เยอะเลยค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ 1. โจมตีโดยไม่สน buff ป้องกันหรือโล่ใดๆทั้งสิ้นของศัตรูนะคะ 2. เปอร์เซ็นต์ Max HP ที่หายไปของศัตรูจะเพิ่ม damage ให้สกิล 2 ของเจนอสอีก 1% 3. มีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun 3.5 วิ โดยมีโอกาสติดประมาณ 45% 4. มีโอกาสติด debuff เจาะเกราะ 20 วิ โดยมีโอกาสติดถึง 15% 5. ถ้าโจมตีศัตรูด้วยสกิลนี้ โดยที่ศัตรูยังติด CC อยู่ จะทำให้ cooldown สกิลของศัตรูเพิ่มขึ้นอีก 2 วิ 6 ถ้าฆ่าศัตรูด้วยสกิลนี้ได้ จะทำให้ได้ buff regen mana ของตัวละครหลักเพิ่มขึ้นอีก 1 stack ค่ะ 7 ระหว่างใช้สกิลนี้เจนอสจะไม่ติด CC ใดๆเลย และลด damage ที่ได้รับลงอีก 50%ค่ะ ก็คือถึกขึ้นนั่นเองสำหรับสกิล ultimate นะคะ จะมีความคล้ายสกิลที่ 2 แต่จะเอามาอัปเกรดนิดๆหน่อยๆค่ะ ตามที่เห็นเลย ก่อนนำไป test ใน PVE และ PVP ให้ดูนะ เราจะพามาดู stat ของเจนอสก่อน จะบอกเลยว่าแนวทาง rune ของเจนอสเนี่ยแล้วแต่หลายๆคนเลยนะคะ ในส่วนตัวของแคทเนี่ยแคทรู้สึกว่าเจนอสใส่ rune เลือดเนี่ยดีที่สุดสำหรับการเล่นกับออเบียในตัวละคร ID แคทนะคะ เพราะว่าอย่างที่แจ้งไปตัวออเบียค่อนข้างเปราะบางแล้ว ถ้าตัวเจนอสเราเปราะบางไปอีกมีแต่ attack อะไรแบบนี้มันไม่สามารถยืนได้ช่วยเราอะไรได้เท่าไหร่ค่ะ ดังนั้นแคทเลยรู้สึกว่าการใส่ rune เลือดเนี่ยมีความเหมาะสมที่สุดสำหรับตัวแคทซึ่งแคทเนี่ยใส่เป็น rune เลือด 4 อัน แล้วก็ Resistance อีก 2 ค่ะ ตัวนี้จะ Defense ไม่ค่อยเยอะนะคะ เนื่องจากว่าไปลง stat อื่นค่อนข้างเยอะ ในส่วนตัวแคทคิดว่าเนื่องจากเรามีความถึกจากโล่ของสกิล 2 อยู่แล้ว ซึ่งสกิล 2 เนี่ยเน้นด้าน Max HP เป็นหลักเนาะแคทก็เลยไปเน้นด้านเลือดเยอะ แล้วก็แคทต้องการให้เจนอสมี ACC ประมาณช่วง 50%ค่ะ ก็เดี๋ยวมันเป็นยังไงสำหรับ stat นี้และตัวเจนอสของแคทในการใช้งาน PVP และ PVE ก็มาดูกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันในส่วนของ PVE นะคะ ด้าน PVE ตัว เจนอสเป็นตัว debuff ชั้นยอดมากๆ เนื่องจากทั้งสกิล1และสกิล2เนี่ยมี debuff ที่สำคัญมากๆเลย อย่างอันดับแรกเลยนะคะ debuff ใส่ศัตรูทำให้ศัตรูได้รับ damage จาก critical มากขึ้นค่ะ และโดยเฉพาะสกิลที่ 1 ของเจนอสเนี่ยมีฮิตถึง 8 ฮิตเลยค่ะ ดังนั้นถ้าเราทำ ACC สูง เมื่อเรากดสกิล1เนี่ยเรามีโอกาสทำให้ศัตรูติด debuff มากถึง 8 stack เลยนะคะ ถ้าเกิดติดทุกอัน คือเป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากๆเลยค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะ สกิลที่ 2 ก็จะทำให้มีโอกาสเจาะเกราะได้อีก 3 stack ด้วยค่ะ ถ้าเป็นการลงดันจะบอกเลยว่าเจนอสเนี่ยแบกเรื่อง debuff ใส่ศัตรูได้สบายมากๆเลยค่ะ เป็นเหมือนตัวละครที่เอาแมวลมและฮาปี้มืดมารวมกันในตัวเดียวเลย แต่ว่าเจนอสจะให้เอฟเฟกต์ที่ดีกว่า แล้วก็การเอาตัวรอดที่ดีกว่าถึกกว่าด้วยค่ะ เรามาเข้าสู่ในด้านของ PVP นะคะ ก็เดี๋ยวแคทจะนำเจนอสเนี่ยไปลุยใน Arena ใน top 30 มานะคะ ก็จะมาโชว์กัน เพราะงั้นมันก็จะมีความตึงๆ แล้วก็คู่ต่อสู้ก็โหดๆทั้งนั้นเลยนะคะ เราจะได้เห็นประสิทธิภาพของเจนอสกันชัดๆเลย โดย main หลักของเจนอสในอันนี้ที่แคทจะโชว์นะ ก็มีหน้าที่ตัว debuff แล้วก็ตัว Oracle จะคอย combo กับเจนอสนะคะ Oracle จะคอยลบพวก Immunity ของฝั่งศัตรูแล้วให้เจนอสยิง debuff แล้วก็ทำ CC ใส่ศัตรูค่ะ เริ่มแบบแรกนะคะแคทตั้งใจจะฆ่า Oracle ไฟก่อนเลย ก็เลยคิดว่าจะถัดมาให้เจนอสยิง แล้วก็ได้ผลตาม combo ที่ได้วางแผนไว้เต็มๆเลยค่ะ แล้วก็ด้วงลมก็ตายตามไปด้วยติดๆ ที่เหลือก็แค่เก็บกวาดน้องจินน้ำแล้วก็ creep ตามมาค่ะสบายชิวๆเลย เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะคะว่าถ้าไม่มี Immunity เจนอสจะ debuff ได้ไวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ออเบียแคทเนี่ยก็ทำ damage ได้แรงมากๆด้วยจาก skill ของเจนอสแมตช์นี้นะคะก็เจอทีมเน้น buff ป้องกันค่ะ แล้วก็ดีที่ไม่มี Immunity ด้วยรู้สึก chill เลยค่ะเงี้ยเจนอสเราใส่จะเต็มแน่นอน โดนเข้าไปหมัดครับฟิว เจ๋งอะ เออ combo เดียวหายทั้งทีมเลยครับ จะบอกเลยว่าอย่างที่บอกเลย debuff เจนอสแม่งใช้ใน PVP ได้อยู่นะ ถ้าจังหวะมันได้อะจากที่ดู combo ที่เราได้วางแผนกันในตอนแรกนะคะ ก็ค่อนข้างจะโอเค แต่อย่างที่บอกมันก็มีการเกิดการผิดพลาดขึ้นเยอะเหมือนกันในสถานการณ์จริงใน PVP อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถ้าพูดตรงไปตรงมาส่วนตัวแคทว่าโอกาสชนะสัก 60%แพ้อีก40 ค่ะ เหตุผลนะคะ ก็เนื่องจากเรื่อง meta ในตอนนี้นะคะ ก็ meta ในตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นธาตุน้ำนะคะ ก็ธาตุไฟก็ค่อนข้างจะแพ้ทาง แบบนั่นแหละอย่างที่รู้แพ้ทางไม่ใช่ค่อนข้างสิแพ้ทางเลยแหละ แล้วก็พวก meta ติด immunity ตลอดหรือว่า meta โดนล้าง buff ออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้โอกาสที่เราจะได้ใช้ประโยชน์จาก debuff ของเจนอสเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้ยากอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วมาสรุปโดยรวมกันอีกทีแคทถือว่าเป็นตัวละคร One Punch Man ตัวหนึ่งที่ดีอันดับต้นๆของแคทเลยนะ จากที่แคทได้เคยวิเคราะห์ไปมันก็ยังเป็นตัวละครที่ดีมากๆ เช่นเคยค่ะ โดยเฉพาะด้าน PVE เนี่ยคือ god มากๆเลย ที่เราได้มาลงเจาะลึกกัน แล้วก็สามารถปั้นสุดเลยนะคะ เพื่อไปในด้าน PVE เลยเนี่ยไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ แต่สำหรับคอ PVP อยากจะปั้นมาใช้ก็อาจจะต้องคิดนิดนึงว่ามันเหมาะกับตัวละครเราไหมอะไรอย่างนี้มากกว่า ส่วนตัวคิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับตัวออเบียขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้เหมาะกับ meta ในตอนนี้สักเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆอยากลองเอาไป test match กับตัวทีมของตัวเองอะไรยังไงก็ลองได้เลยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าเซตกับทีมไหนมันดู work กว่าหรืออะไรยังไงเนาะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวตัวละครเจนอตัวแรกนะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะมีรีวิวตัวอื่นออกมาแน่นอน แต่ตอนนี้กำลังพยายามปั้นตัวอยู่ แล้วก็หาเวลาอัดคลิปและทำอื่นๆอีกมากมาย แต่อยากได้กำลังใจจากเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แทนกำลังใจให้คัทหน่อยนะครับคัทจะได้มีกำลังใจในการทำบ้างนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายจ้า